สวัสดีครับ วันนี้เรามาแนะนำสินค้าของ Stradpet ที่เป็นไทเทเนียม fitting สำหรับไวโอลิน ซึ่งสามารถอัปเกรดเสียงของไวโอลินได้ แล้วยังทำให้สวยงามเกิดขึ้นด้วย สินค้าตัวแรกที่เราแนะนำคือ Endbutton ผมจะแนะนำ Endbutton ที่เป็นตัวที่สามารถมองทะลุปรุโปร่งเข้าไปถึงตัวของ Sound Post ได้ ตัวนี้กรณีที่เราต้องการตั้ง Sound Post นะครับให้ตรง เราก็สามารถถอดตรงพลาสติก เดี๋ยวจะทำให้ดู ลักษณะของการถอดนะครับก็คือหมุน เอาพลาสติกตรงกลางนี้ออกมา คุณก็จะมองเห็นเป็นรูเข้าไปข้างใน จะมองเห็นว่า sound post มันอยู่ลักษณะไหน ไอตัวนี้ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ น้ำหนักมันเบา เดี๋ยวลองดูที่ว่าน้ำหนักของเขาเนี่ยมวลรวมอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แปด เจ็ด กรัมนะครับ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ในรุ่นนี้เขาจะมีให้สองสี สีวาวนะ มันเป็นวาววาวแล้วนี้ก็กันเกก็คือสีแบบว่า dark dark หน่อย น้ำหนักตัวนี้อยู่ที่ประมาณ เก้า นะครับ อันนี้เจ็ดใช่ไหม อันนี้เก้าต่างกันสองกรัม นะครับ เดี๋ยวเราลองสาธิตดูนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปที่ของ Endbutton เรามาดูเรื่องของหางปลาก่อน หางปลาเนี่ยไทเทเนียมเนี่ย แล้วก็เรื่องของหางปลาก็จะต้องพูดถึงเรื่องของตัวสายรัดหางปลาด้วย ของเขาใช้ไทเทเนียมหมดเลยนะครับ Stradpet เดี๋ยวลองดู เราจะมีคำว่า Stradpet ตรงนี้ หน้าตาดีไซน์เก๋นะครับ สวยหรู สิบหก กรัมนะครับ แต่ถ้าเรารวมให้ถูกต้องแล้วเราจะต้องเพิ่มตัวนี้เข้าไปอีกสี่ตัว เป็นทั้งหมด ยี่สิบ กรัมนะครับ total ของหางปลา ซึ่งผมจะเปรียบเทียบหางปลาทั่วไปเนี่ย ถ้าเป็นของยี่ห้อ อ่ะโอเค ผมเอาหางปลาที่เป็นของไวโอลินนะ อันนี้น่าจะเป็นไวโอลินไซส์สี่ทับสี่ ลองดูของยี่ห้อวิทเนอร์นะครับ ก็ถือว่าเบาแล้วนะไทเทไทเทเนียมเนี่ย ใครจะเบากว่ากัน แต่ไทเทเนียมเนี่ยได้ขึ้นชื่อว่าเป็นวัสดุที่แข็งแรง ในระดับหนึ่งเนี่ย ยี่สิบเท่ากัน รวมสายรัดหางปลาไปด้วย เห็นไหมครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้ากรัมนะครับ เมื่อกี้ก่อนหน้านี้คือเท่าไหร่นะอ่าลองดูใหม่ ก่อนหน้านี้คือสิบเจ็ดนะครับ บวกนี้เข้าไป สิบเก้ากรัม นะ อันนี้เพี้ยนอาจจะมีลมเข้ามาเกี่ยวข้อง ยี่สิบ กรัมมาโดยทั่วไป อ่ะ เดี๋ยวเราลอง มาฟังเสียงหลังจากที่เอาไวโอลินตัวนี้นะครับ เล่นแบบยังไม่เปลี่ยน ตัวหางปลา แล้วก็ยังไม่เปลี่ยนตัว Endbutton ดูว่าเสียงมันแตกต่างกันยังไงนะครับ อันนี้ผมจะทำให้ดูนะว่าเราถอดไอ้ตัวนี้ออกมาแล้วเราก็ส่องเข้าไปข้างใน คลิปนี้ก็คงจบไว้เท่านี้ครับ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ อย่าลืม subscribe บริเวณด้านล่าง อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปครั้งต่อไป แล้วก็สั่งซื้อสินค้าออนไลน์ได้จากทาง ดับเบิลยู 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 ดอท บราโวมิวสิค ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ได้เลย สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับ บ๊ายบาย